มาแล้ว อีอ้วนมาแล้ว
แม่ คุณครูจะนัดตรวจทรงผมวันจันทร์น่ะ
แล้วทีนี้ปุ๊บ
ไม่รู้อ่ะหนูว่าจะได้ตัดทรงผมไหมหนูก็บอกว่า แม่หนูขอบอกอะไรแล้ว
โอเค จบ ไปเอาไอติม อ่ะ
แม่สั่งให้หนูเหรอ
เออ
เอาไปจากมือไม่เกรงใจใคร
อืม
บ้านหนู แม่ตัวที่เหลือเงินหนูนะ